สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ ในที่สุดก็เปิดตัวอีกคู่ แยม มทิราเปิดตัวแฟนหนุ่ม เรียกได้ว่าสาวคนนี้อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วพอสมควร และตอนนี้นั้นเธอเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนสวย ที่ตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วล่ะค่ะสำหรับแยม มทิรา ตันติประสุต นางเอกจากช่องวิก3พระราม4ก่อนหน้านี้แยม มทิรา ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองนั้นยังไม่พร้อมเปิดตัวแฟน แต่ล่าสุดก็ทำเอาหลายคนเฮค่ะ เพราะภาพในอินสตาแกรมของสาวแยม เธอได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มถือเป็นการเปิดตัวโดยโพสต์ระบุข้อความว่า Happy birthday to this special person at both JYPN สำหรับหนุ่มคนในภาพมีนามว่าโบ๊ทณดลชัยปราณี ผู้สืบสกุลคนเล็กของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พัชราวลัย วิศรุตชัยปานี เจ้าของปาร์คเอเวนิวซารินซิตี้ และเป็นน้องชายของแบงค์สารานอดีตหวานใจของไออภิสดาค่ะ ซึ่งตอนนี้หนุ่มโบ๊ทณดลนั่งแท่นบริหารเดอะฮิลล์เรสซิเดนซ์เขาใหญ่ โบ๊ทณดลจบ high school ที่ประเทศอังกฤษ และไปต่อปริญญาตรีด้านบริหารที่เบอร์คิลีย์คอลเลจสหรัฐอเมริกา เรียนจบตอนอายุ 21 ปี แถมบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ ส่วนสาวแยมนั้นก็ไม่ธรรมดาไม่น้อยหน้าแฟนหนุ่ม เธอนั้นเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย มีชื่อเสียงจากบทบาทเจ้าหญิงสุวิชาในละครจักรจักรวงศ์วงศ์เรื่องไชยเชษฐ์ต่อมาได้เข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 จนปัจจุบันค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาสื่อสารอังกฤษ เชิงธุรกิจ Business English Communication หรือ BEC หลักสูตรนานาชาติ ได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ยสะสม 3.28 และกำลังศึกษาปริญญาโทคณะจิตวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แขนงวิชาจิตวิทยาสังคมพื้นฐานและประยุกต์นั่นเอง อย่างไรก็ตามซึ่งเป็นคู่ที่เหมาะสมกันอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ